สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิว ล้อแม็ก Honda Wave นะครับ เป็น Wave ร้อย ยี่ห้อ เป็นล้ออลลอย ยี่ห้ออะไรเนี่ย สี่หก เหรอ สี่หก Z E R N Racing เหรอ ประมาณนี้แหละ อ่านผิดขออภัยนะฮะ ซื้อมาจาก Shopee นะ มาแกะด้วยกันนะฮะ เขาบอกว่า ล้อแม็กตัวนี้มัน แถม ไอตัว เอ่อ ลูกปืนมาด้วย เปิดกล่องแกะพร้อมกันเลย ดูสิ กล่องก็เหมือนมันถูก ถูกแกะมาแล้วนะ ที่ร้าน มันไม่ได้กล่องใหม่อะไรนะ มีรอยด้วย เป็นคู่หน้าหลัง เป็น คู่หน้า ข้างหน้าเป็นล้อ ดิส ข้างหลังเป็นดัม นี่ไง อ่า แพ็กเกจเขาก็มี โฟมรอง แล้วก็มีกระดาษ กระดาษกั้นอยู่ กั้นระหว่างล้อหน้ากับล้อหลัง แกะ แกะ อันนี้น่าจะเป็นล้อหน้า ของเราสั่งซื้อ สั่งซื้อสีขาวล้วน อ๋อ สงสัยเขาแกะ แกะใส่ลูกปืน เขาแกะใส่ลูกปืนมาให้นะ มีรอยนิดหน่อย ล้อหน้า แต่ก็ไม่ซีเรียสนะ ตรงนี้ไม่น่าซีเรียส เป็นลายห้าก้านนะฮะ ก็งานดีอยู่นะ โอ้ ฝั่งนี้ให้ลูกปืนแล้วก็ แล้วก็ให้ซีลกันฝุ่น มีซีลกันฝุ่นไหมด้วย อันนี้ก็เป็นรอย นิดนึง เป็นรอยนิดนึงนะฮะ ไม่รู้เป็น มาจากไหน ไม่รู้ว่ามาจากโรงผลิตหรือมาจากที่ร้านทำ อันนี้สี สีพ่นไม่หมด ก้าน ก้านเขามีร่องแบบนี้ด้วย ก็ไม่เหมือนของแท้ทีเดียว แต่ก้านก้านมันก็สวยอยู่นะ อันนี้ล้อหน้า แต่อันเนี้ยเราใส่จานดิสเบรกก็ไม่เห็นแหละ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่ารอยตรงนี้นะ โอเค โอ้ย เดี๋ยวมาดูล้อหลัง ล้อหลังนะ อืม โอเค ล้อหลังก็ทำมาดีนะฮะ เป็นลูกปืนมาให้ของ วี ยู ซี ของรุ่นลูกปืนก็ หกสามศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส นะครับ นี่ลูกปืน หกสามศูนย์หนึ่ง อาร์ เอส อาร์ เอส นี่น่าจะเป็นตัวย่อของตัวปิดยางกันฝุ่นครับ เป็นของ อาร์ เอส อาร์ เอส น่าจะเป็นรับเบอร์มั้ง ของเก่าเก็บ ฝั่งหนึ่งก็ลูกปืนตัวเดียวกัน เหมือนเคลือบสีไม่ค่อยหนา แต่ว่าโดยรวมโอเคนะ เขาบอกว่าเป็น tubeless type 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 ที่แปลว่ายาง แบบประมาณว่าใช้กับยาง ยางที่ไม่มียางในได้นี่ tubeless โอเค สองฝั่ง ก็ประมาณนี้นะฮะ เผื่อใครจะสั่งซื้อ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะ ใต้ ใต้คลิปนะครับ ที่คอมเมนต์นะฮะ สองล้อ เดี๋ยวก็จะไปใส่ยางนอกละ ใส่ยางนอกแล้วก็จะมาเปลี่ยนเจ้าเวฟคันนี้นะฮะ คันนี้ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่าล้อซี่กับล้อแม็กเวลาใส่แล้วอาการเวลาขับมันจะต่างกันไหมนะ เพราะว่าล้อซี่มันจะรู้สึกมันไม่ค่อยแน่นยังไงไม่รู้ มันย้วยๆนะล้อซี่ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ